สวัสดีครับ เมื่อหลายปีก่อน หลังจากที่ผมเรียนจบชั้นปวชมาได้ไม่นาน ผมก็ไปทำงาน อยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งอยู่หลายปี จนถึงในช่วงหนึ่ง โดยความที่ผมทำงานผิดพลาด ทำให้เกิดความเสียหายหลายอย่าง ก็เลยโดนไล่ออกมา และงานที่ผมทำหลังจากนั้น ก็เป็นต้นเหตุให้เกิดเรื่อง และเกิดสิ่งที่น่ากลัวขึ้น เอาเป็นว่า ผมขอเริ่มเรื่องเลยละกันนะครับ ย้อนกลับไปในตอนนั้น เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อน หลังจากที่ผมทำงานผิดพลาด และโดนไล่ออกจากโรงงาน ผมก็เคว้งคว้าง เงินก็ไม่มี งานใหม่ก็หาไม่ได้ ก็เลยได้แต่รับจ้าง เล็กๆน้อยๆอยู่แถวบ้านของตัวเอง จนกระทั่งในวันหนึ่ง ในขณะที่ผมหางานทำ แล้วก็ไปรับจ้างขนของที่ตลาด ผมก็ไปเห็นมูลนิธิแห่งหนึ่ง เป็นอาสากู้ภัย กำลังรับสมัครคนทำงาน และเมื่อผมเห็นแบบนั้น ก็เลยไปสมัครทำงานกับเขา เพราะอย่างน้อยก็คิดว่า ไหนๆก็ลำบากแล้ว ก็ผันตัวไปทำงานอาสาซะเลย อย่างน้อยก็ยังพอได้เงิน มีเบี้ยเลี้ยงให้พอเลี้ยงตัวเอง แล้วก็ยังได้บุญบ้าง เผื่อว่าชาติหน้า ผมจะเกิดมามีวาสนามากกว่านี้ ตอนนั้นหลังจากที่สมัครทำงาน ผมก็ได้ร่วมเป็นอาสากู้ภัย ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง จนเวลาผ่านไปได้ประมาณหกเดือน ผมก็เริ่มคล่องแล้ว โดยที่พยายามหาความรู้ จากการอบรมในครั้งต่างๆ แล้วก็ครูพักลักจำมา จนเมื่อเวลาผ่านไป หลังจากที่ผมอยู่ไปเรื่อยๆ มันก็มีอยู่คืนหนึ่ง ในคืนนั้น ผมได้เป็นหน่วยขับรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกว่ายังไงนะครับ แต่ในกลุ่มของผม เขาเรียกกันว่าม้าเร็ว ในคืนนั้น หลังจากที่ผมนั่งอยู่ประจำหน่วย ก็ได้เกิดเหตุที่ว่า เมื่อตอนหัวค่ำ มีทีมชุดเล็กอยู่ทีมหนึ่ง ได้มีภารกิจออกไปจับงู แต่ก็ปรากฏว่า หลังจากที่พวกเขาออกไป เขาก็ได้ติดต่อกลับมา แล้วก็แจ้งเหตุว่า ทีมชุดเล็กที่ออกไปก่อนหน้านั้น มีพี่คนหนึ่งถูกงูกัด ก็เลยอยากให้คนที่เป็นม้าเร็ว รีบตามไปสมทบ เพื่อไปช่วยจับงู วันนั้นผมเลยขับมอเตอร์ไซค์ออกไป จนเมื่อไปถึง ผมก็ทำงานไปตามปกติ ไม่มีอะไรน่ากลัว แต่หลังจากที่งานเสร็จ จนกระทั่งในขากลับ ก็ได้มีวอตรงเข้ามา โดยที่ทางศูนย์เป็นคนแจ้ง ว่าได้เกิดเหตุที่ว่า มีรถเกิดอุบัติเหตุคันหนึ่ง เป็นรถเก๋งสี่ประตู พลิกคว่ำหลายตลบ แล้วก็ตกลงไปที่เกาะกลาง และหลังจากนั้น ด้วยความที่ผมเป็นม้าเร็ว กำลังปฏิบัติงานอยู่ข้างนอก เขาก็เลยบอกให้ผม รีบไปประจำที่เกิดเหตุ และเมื่อได้รับแจ้งแบบนั้น ผมก็เปลี่ยนเส้นทาง จากที่จะกลับไปที่หน่วย ไปที่ที่เกิดเหตุทันที ซึ่งหลังจากที่ขับไปครับ ผมก็พบว่า พิกัดที่แจ้งอุบัติเหตุมา ถนนเส้นนั้น มันก็เป็นถนนเลี่ยงเมือง ที่ค่อนข้างห่างไกล และถึงแม้จะมีไฟทาง แต่มันก็กลับไม่ถูกเปิด ทำให้ทุกอย่างมืดหมด แล้วก็แทบจะไม่มีรถผ่าน จนในตอนนั้น น่าจะเวลาเพียงแค่ เจ็ดถึงแปด นาที ผมก็ไปถึงจุดที่เกิดเหตุ และทันทีที่ส่องไฟไป ผมก็เห็นว่า อุบัติเหตุตรงนั้น มันก็เป็นอุบัติเหตุหนักจริงๆ สิ่งที่ผมเห็น ผมเห็นรถเก๋งสีขาวคันหนึ่ง อยู่ในสภาพที่พังยับทั้งคัน หลังคายุบลงมาจนถึงห้องโดยสาร ตกลงไปฟาดกับต้นไม้ อยู่ที่ร่องกลางถนน จนประตูฝั่งคนขับยุบเข้ามา พร้อมกับรอยบนถนน ที่เหมือนกับพลิกคว่ำมาหลายตลบ ก่อนที่จะตกลงไป ชนกับต้นไม้ที่เกาะกลาง และหลังจากที่ผมเห็นแบบนั้น ผมก็พยายามส่องไฟไปรอบๆ แล้วก็พบว่า ผมน่าจะมาถึงเป็นคนแรก ผมไม่เห็นแม้แต่คนแจ้งเหตุ รวมทั้งยังไม่มีหน่วยอื่น หรือคนหน่วยเดียวกับที่ผมอยู่เลย ตอนนั้นผมก็เลยรีบวิ่งเข้าไป แล้วก็เห็นว่า แนวรถเก๋งคันนั้น มีคนนั่งอยู่ด้วยกันสองคน เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย เหมือนกับเป็นสามีภรรยากัน โดยที่นั่งอยู่ที่เบาะหน้า ซึ่งฝั่งผู้ชายน่าจะอายุประมาณสักสี่สิบ เป็นคนขับ ส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่ง น่าจะอายุประมาณสักสามสิบต้นๆ นั่งอยู่ที่ฝั่งซ้าย จากที่ผมเห็นในตอนนั้น จากประสบการณ์ทำงานของผม ผมก็คิดเลยครับ ว่าเขาน่าจะไม่รอดแล้ว ทั้งสองคนมีเลือดเต็มหน้าไปหมด ลำตัวถูกบีบอัดด้วยโครงของรถ และเมื่อประเมินจากสายตา ผมก็คิดว่า ผมไม่น่าจะนำตัวของเขาออกมาได้ แล้วก็น่าจะต้องใช้เครื่องตัดถ่าง หลังจากนั้น ผมก็เลยแจ้งหน่วยกลับไป แล้วก็เดินส่องไฟอยู่ที่เกิดเหตุ แต่แล้วคุณผู้ฟังครับ ในขณะที่ผมเดินมองอยู่นั้น ผมก็กลับไปเห็นว่าที่คอของผู้หญิงที่น่าจะเป็นภรรยา ที่นั่งอยู่ข้างๆคนขับ ได้มีสร้อยคอห้อยอยู่เส้นหนึ่ง ลักษณะเป็นสร้อยทอง ที่น่าจะมีน้ำหนัก มากถึงประมาณ สองถึงสาม บาท และเมื่อผมเห็นแบบนั้น ผมก็ไม่รู้แล้วครับ ว่าอะไรเข้าสิง หรืออะไรเป็นอะไร รู้แต่ว่าตัวเองลำบาก แล้วก็เหนื่อยมามากเป็นปีๆ แล้วก็คิดอีกว่า ใครๆเขาก็ทำกัน ผมก็เลยจัดการเลยครับ เอื้อมมือเข้าไปในรถ แล้วก็จะพยายามดึงสร้อย ออกจากคอของเขาในทันที ผมขอโทษนะพี่ ผมขอโทษจริงๆ แต่พี่ไปแล้ว พี่ก็เอาไปไม่ได้ ขอให้ผมเอาไปต่อชีวิตเถอะ ชีวิตผมลำบากมากจริงๆ ในขณะที่เอื้อมมือเข้าไปนั้น แล้วก็พยายามดึงสร้อย ออกมาจากคอของเขา ผมก็ยกมือไหว้เขาหนึ่งที ก่อนที่จะพยายามขอโทษ แล้วก็ปลดสร้อย แต่ในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่ผมดึงออกมา กำลังจะพ้นออกมาจากคอของเขา มันก็ปรากฏว่า ในขณะที่ผมก้มหน้าลงไป ผมก็เห็นว่า พี่ผู้หญิงคนนั้น ได้เผยเปลือกตาขึ้นมา แล้วก็มองมาที่หน้าของผม และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่ผมกระตุกสร้อย ผมก็ได้ยินเสียงของพี่ผู้หญิงคนนั้น เหมือนกับเสียงเฮือก เหมือนกับลมหายใจสุดท้ายของเขา แล้วเขาก็ขาดใจไป แต่แม้ว่าผมจะเห็นแบบนั้น แม้ว่าจะรู้สึกขนลุก แต่ตลอดหกเดือนที่ผ่านมา ผมก็เห็นมามาก ก็เลยพยายามไม่ใส่ใจ ไม่เก็บเอาสิ่งที่เห็นมาคิด ก่อนจะรีบเก็บทองใส่กระเป๋า แล้วก็ออกมายืนโบกรถ จนในอีกไม่กี่นาทีต่อมา พวกพี่ๆทีมใหญ่ก็มาถึง เอาเครื่องมือมาตัดทาง แล้วก็พยายามช่วยเหลือ ผู้ประสบอุบัติเหตุทั้งสองคน แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ก็คือผู้ประสบอุบัติเหตุทั้งสองคน ได้เสียชีวิตไป แบบไม่มีวันกลับ หลังจากวันนั้นก็ไม่มีอะไรครับ เพราะในสายงานของผมก็มีคนตายอยู่มากมาย จนแทบจะกลายเป็นเรื่องปกติ แต่จนกระทั่งถึงในคืนหนึ่ง มันก็ปรากฏว่า ในขณะที่ผมนอนอยู่ ไม่รู้ว่าเพราะความเครียด พักผ่อนน้อยหรือว่าอะไร แต่ในคืนวันนั้น เป็นวันที่ผมไม่ได้ไปเข้าเวร ผมก็รู้สึกว่า ในขณะที่นอนหลับอยู่ มันเหมือนมีอะไรมารัดคอ จนผมหายใจไม่ออก จนรู้สึกเหมือนกับว่าจะตาย และในตอนนั้นเองครับ เมื่อผมลืมตาขึ้นมา สิ่งที่ผมเห็น ผมได้เห็นว่า มีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนหน้าอก แล้วก็เอาเชือกอะไรก็ไม่รู้ มารัดที่คอของผม แต่สิ่งที่เห็นในคืนนั้น มันไม่จบแค่นั้นครับ ปรากฏว่า เมื่อผมเหลือบตามองไปที่ข้างๆเตียง ผมก็เห็นเงาของคนอีกคนหนึ่ง เป็นผู้ชาย ใส่ชุดที่มีเลือดท่วมตัว โดยที่เขาคนนั้นก็กำลังยืนจ้องผมอยู่ ตอนนั้นก็เลยพยายามสวดมนต์ จนเมื่อสวดไปสักพักหนึ่ง ผมก็รู้สึกสะดุ้งขึ้นมา โดยที่เหมือนกับว่า ผมหยุดหายใจ แล้วก็หายใจไม่ออก ไปหลายวินาที และหลังจากวันนั้น หลังจากที่เคยเกิดขึ้นแบบนั้นมาแล้วครั้งหนึ่ง มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว แต่เกิดขึ้นมาอีกเป็นสิบสิบครั้ง ที่ผมหายใจไม่ออก รู้สึกว่าจะตาย เห็นผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ในห้อง โดยที่ผลัดกันมานั่งทับหน้าอก จนทำให้ผมจิตตก นอนไม่หลับ แล้วก็กลัวการนอนไปเลย และพอมันเกิดเรื่องขึ้นแบบนั้น สุขภาพของผมก็เริ่มแย่ลง นอนได้ สองถึงสาม ชั่วโมงก็สะดุ้งตื่น กลางคืนก็ต้องออกไปเข้าเวร กลางวันก็นอนไม่หลับ จนผมรู้สึกว่า ร่างกายของผมเริ่มไม่ไหว อยากจะไปหาหมอ เพื่อจะขอยานอนหลับมากิน แต่ในตอนนั้นเองครับ ที่ผมพยายามดึงสติ ออกกำลังกายให้ชีวิตกลับมาดีขึ้น ผมก็ได้ข่าวจากพี่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นพี่ที่สนิทกัน ชื่อว่าพี่หนู ซึ่งแกเคยช่วยเหลือเรื่องเงินทอง เรื่องอะไรของผมเมื่อตอนเด็กๆ โดยที่แกได้บอกว่า แกกำลังที่จะแต่งงาน ซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าพี่คนนี้ที่ผมรู้จัก แกคบกับแฟนมาแล้วประมาณห้าปี มีลูกอยู่ด้วยกันคนหนึ่ง อายุประมาณสามขวบ โดยที่แกจะแต่งงานย้อนหลัง ไปสู่ขอภรรยาให้เป็นเรื่องเป็นราว ซึ่งผมก็ยินดีมากๆ แล้วก็บอกกับพี่เขาว่า เดี๋ยวผมจะไปร่วมงาน และหลังจากวันนั้น คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ว่าผมทำอะไร โดยความที่ผมไม่ค่อยมีเงิน ยังตั้งตัวไม่ได้ เงินจะไปหาหมอก็ยังไม่มี แล้วก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรขึ้นมา ทำให้ผมคิดขึ้นมาว่า อยากจะให้ของขวัญพี่เขาสักชิ้นหนึ่ง ก็เลยเกิดไอเดียที่ว่า ผมจะไม่ใส่ซอง แต่จะเอาสร้อยทองเส้นนั้น ที่หนักประมาณ สองถึงสาม บาท ที่ได้มาจากคนตาย ไปใส่กล่องแดง ที่ซื้อมาจากร้านทอง แล้วก็จะเอาสร้อยทองเส้นนั้น ไปเป็นของขวัญให้กับพี่เขา จนหลังจากนั้น เมื่อเวลาผ่านไป ถึงงานแต่งของพี่หนู ผมก็ทำแบบนั้นจริงๆครับ ที่เอาสร้อยทองเส้นนั้น ไปเป็นของขวัญในงานแต่งงาน โดยที่ผมไม่รู้เลยว่า หลังจากวันนั้น ผมรู้สึกสบายใจขึ้นมาเองหรือเปล่า เพราะผมกลับมานอนได้ปกติ หัวถึงหมอนก็หลับ แล้วก็ไม่เคยตื่นขึ้นมากลางดึก ไม่เคยเจอกับผู้หญิงผู้ชายที่อยู่ในห้อง รวมทั้งไม่เคยหายใจไม่ออก แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าจะตายอีกเลย ตอนนั้นผมก็สบายใจแล้วครับ แล้วก็บอกกับตัวเองว่า ผมจะไม่ทำแบบนั้นอีก จะไม่เอาของมาจากคนตาย จะไม่เอาของที่ไม่ใช่ของผมอีกแล้ว แต่หลังจากที่วันเวลาผ่านไป ผมก็มาได้ข่าวว่า พี่หนูที่เพิ่งแต่งงาน แกกลับเริ่มมีอาการเจ็บป่วย ร่างกายไม่แข็งแรง เจ็บออดๆแอดแอด โดยที่ป่วยกันทั้งผัวทั้งเมีย มีอาการเหมือนกับว่า แกนอนไม่หลับ แล้วก็ชอบทะเลาะกัน ผมพยายามไม่สนใจ คิดว่ามันไม่เกี่ยวกับผม แต่หลังจากนั้นก็มีข่าวเข้ามาอยู่เรื่อยๆ จนถึงขนาดที่ว่ามีคนเขาร่ำลือกันในกลุ่ม ว่าพี่หนูเริ่มเป็นบ้า แกบอกว่าแกถูกผีหลอก จนจะอยู่ไม่ไหว ซึ่งจากสิ่งที่ได้ยินในตอนนั้น ผมก็แอบขำนิดๆนะครับ แล้วก็คิดไปว่า หรือว่าเพราะสร้อยเส้นนั้น มันจะมีผีอยู่จริงๆ ตอนนั้นผมก็ขำๆ ยังไม่อยากคิดอะไรมาก แล้วก็ไม่คิดว่าข่าวลือจะเป็นเรื่องจริง เพราะว่าพี่หนูแกเป็นคนไม่เชื่อ แล้วก็ไม่กลัวสิ่งเหล่านี้ แต่จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่ผมนั่งทำงาน กำลังนั่งรอเคสอยู่ที่หน่วย โดยที่นั่งไถเฟซบุ๊กไปเรื่อยๆ ก็ปรากฏว่า ผมไปเห็นเอาโพสต์โพสต์หนึ่ง ซึ่งเป็นโพสต์ของพี่หนู โดยที่แกลงรูปอยู่ สี่ถึงห้า รูป แล้วก็มีแคปชั่นประมาณว่า แกไปหาหมอผีมา หมอบอกว่ามีคนตาม เพราะว่าไปเอาของของเขามา จากที่เห็นแบบนั้น ผมรู้สึกใจไม่ดีเลยครับ แล้วก็ขนลุกอย่างบอกไม่ถูก พร้อมกับคิดไปว่า อาจจะเป็นเพราะผมที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนั้น จนในเช้าวันถัดไป ด้วยความที่คิดเรื่องนั้นอยู่ทั้งคืน หลังจากที่ออกเวร ผมก็เลยคิดเล่นๆ ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวลองขี่รถไปแถวๆบ้านของพี่หนูดีกว่า ลองไปแอบดูที่หน้าบ้านของแกสักหน่อย จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ทุกอย่างเป็นข่าวลือ หรือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เช้าวันนั้นผมก็ไปเลยครับ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป แล้วก็ไปแอบดูอยู่ที่หน้าบ้าน และเมื่อผมมองเข้าไปครับ ผมก็เห็นภรรยาของแกกำลังเลี้ยงลูกอยู่ตามปกติ จนผมนึกขำในใจ แล้วก็คิดว่าไม่มีอะไร ก็เลยจะหันหลังกลับ แต่ในตอนนั้นเองครับ เมื่อผมหันหลังกลับมา ก็ถึงกับต้องสะดุ้ง เมื่อผมได้พบว่า พี่หนูได้มายืนอยู่ข้างหลัง ลักษณะเหมือนมายืนมองอยู่นานแล้ว ก่อนที่แกจะตบไหล่ แล้วก็ถามกับผมว่า อ้าว ไม่ได้เจอกันนานเลย ตั้งแต่งานแต่ง นี่มาทำอะไร เข้าไปข้างในด้วยกันก่อนสิ อ่า เออ ผมมาเยี่ยมครับ เลิกงานผ่านมาพอดี ผมก็เลยแวะมาเยี่ยมครับพี่ ด้วยความตกใจ เมื่อเห็นว่าพี่หนูมายืนอยู่ข้างหลัง และถามออกมาแบบนั้น ผมก็เลยตอบแกออกไป ว่าผมมาเยี่ยม แวะมาหาแกที่บ้านจริงๆ ตอนนั้นก็เลยเป็นเรื่องเลยครับ ก็เลยกลายเป็นว่า ผมต้องเข้าไปในบ้านของแก และเมื่อพอเข้าไปถึง แกก็หยิบเอานู่นเอานี่มาให้กิน แล้วก็นั่งคุยกันไป โดยที่ผมก็รู้สึกได้ว่า ทุกอย่างก็น่าจะปกติดีครับ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัว เหมือนกับที่เพื่อนในกลุ่มเขาลือกัน แต่ในวันนั้น หลังจากที่นั่งคุยกับแกไป ได้ประมาณถึงสิบโมงเศษๆก็เป็นเรื่องเลยครับ เมื่อในขณะที่นั่งคุยคุยกันอยู่ แกก็ลุกเดินเข้าไปในบ้าน แล้วก็เปิดตู้เย็น ซึ่งสิ่งที่แกยกออกมา แกได้ยกเหล้าออกมาครับ พร้อมกับน้ำแข็งโซดา แล้วก็บอกว่าให้ผมนั่งกินเป็นเพื่อนกับแก ผมงงเลยครับ ว่าคนที่ไหนจะมานั่งกินเหล้าตอนสิบโมง จนกระทั่งแกได้บอกกับผมว่า แกยังไม่ได้นอนเลย แกนอนไม่หลับ อยากให้ผมนั่งกินเป็นเพื่อนกับแก เพื่อที่แกจะได้หลับไป วันนั้นก็ไม่มีทางเลือก ผมก็เลยนั่งกินกับแก ซึ่งภรรยาของแกก็ทำกับข้าว ทำอะไรออกมาให้พวกเรากิน ผลสรุปก็คือว่าในวันนั้น ผมก็ได้นั่งกินเหล้ากับแกจนถึงเย็น จนในเย็นวันนั้น หลังจากที่ผมเริ่มเมา แกก็เริ่มเมาหนัก ผมก็เลยขอตัวกลับ แต่ก็ปรากฏว่า ในตอนนั้นเองครับ ตอนที่ผมกำลังจะลุกออกไป อยู่ๆ แกก็หันมาพูดกับผม ด้วยประโยคที่ทำให้ขนลุก แล้วก็ไม่อยากเชื่อว่าจะได้ยิน พี่เจอผีว่ะ ไม่รู้ใครทำอะไรใส่พี่ เราเอาอะไรมาให้พี่หรือเปล่า เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมก็รู้สึกตกใจมาก ปากก็เลยพูดออกไป ว่าไม่มี ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ผมไม่ได้ทำอะไรเลย และเมื่อผมตกใจแบบนั้น กับท่าทางที่ดูลุกลี้ลุกลน พี่หนูแกก็หัวเราะ ก่อนที่จะบอกว่า แกแค่พูดเล่น ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับแก เย็นวันนั้นผมก็แยกย้ายเลยครับ จนเมื่อกลับมาถึงบ้าน ก็เลยรีบโทรไปขอลางาน ว่าคืนนี้น่าจะไปเข้าเวรไม่ไหว แล้วก็บอกกับตัวเองว่า จะไม่ไปบ้านของพี่หนูอีก ช่วงนี้จะขออยู่ห่างๆ จากแกสักพักหนึ่งก่อน จนหลังจากวันนั้น ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ที่ผมไม่ได้ติดต่อกับพี่หนูอีก และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ มันก็มีอยู่คืนหนึ่ง ที่ปรากฏว่า หน่วยของผมได้รับแจ้งเหตุ ว่ามีคนยิงกันในซอยซอยหนึ่ง และในเหตุการณ์นั้น ก็น่าจะมีผู้เสียชีวิตไป ผมก็เลยออกไปกับทีมครับ โดยที่ไปกับทีมใหญ่ นั่งรถปิกอัพไปกัน จนเมื่อรถขับไปเรื่อยๆ เขาก็วอถามทางกันไป จนเมื่อขับไปครับ ผมก็เริ่มรู้สึกว่า เส้นทางที่ไปนั้น มันก็เริ่มคุ้นชิน จนกระทั่งเข้าไปในซอยหนึ่ง ที่ผมพยายามคิดว่าไม่ใช่ แต่ในที่สุดครับ เมื่อรถได้จอดสนิท ก็กลายเป็นความจริงที่ว่า บ้านที่พวกเราไปนั้น มันก็คือบ้านของพี่หนู ผมช็อกมากเลยครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คิดว่าน่าจะมีโจรขึ้นบ้าน หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีผู้เสียชีวิตไป ผมก็เลยรีบเข้าไปครับ และเมื่อเข้าไปถึง ตำรวจที่มาถึงก่อน ก็ชี้ขึ้นไปที่ชั้นสอง ผมก็เลยวิ่งขึ้นไป และเมื่อขึ้นไปถึง มันก็ชัดเลยครับ เมื่อผมได้เห็นว่า ภรรยาของพี่หนู เธอได้ถูกยิงตาย และสิ่งที่ผมได้รู้หลังจากนั้น มันคืออะไรทราบไหมครับ ทางตำรวจได้บอกกับผมว่า สามีของเธอ เป็นคนที่ยิง ผมใจหายเลยครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่กลับกลายเป็นว่าพี่หนู เป็นคนยิงภรรยาของตัวเอง แล้วก็ที่โถงทางเดินตรงนั้น ทางเชื่อมไปห้องถัดไป ก็มีอีกสิ่งที่ทำให้ผมช็อกหนัก เมื่อผมได้เห็นว่าที่ทางเดินตรงนั้น ก็มีลูกสาวของแกอีกคนหนึ่ง ที่เพิ่งอายุแค่สามขวบกว่า ได้ถูกแกยิง จนเสียชีวิตเช่นกัน เมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็เลยไปขอร้องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ บอกว่าผมรู้จักกับคนยิง แล้วก็รู้จักกับคนตาย อยากจะขอคุยกับเขาสักครู่หนึ่ง ซึ่งในตอนนั้น ด้วยความที่ผมเป็นเจ้าหน้าที่ เขาก็เลยอนุญาต แล้วก็บอกให้ผมรีบคุย ตอนนั้นพี่หนูได้ถูกคุมตัวไปอยู่ที่รถ ผมก็เลยเข้าไปพูดคุยกับแก ถามว่าแกทำไปทำไม และสิ่งที่แกตอบมาครับ แกได้บอกกับผมว่า แกเห็นหน้าภรรยาเป็นคนอื่น ไม่ใช่ภรรยาของตัวเอง และสิ่งที่แกเห็นแบบนั้น แกเห็นมาหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่วันที่แต่งงาน จนในครั้งนี้ แกบอกว่าแกสติหลุด แกก็เลยยิง ส่วนที่ยิงลูกไปนั้น ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร มันเหมือนกับแกหน้ามืด แล้วก็ยิงแบบไม่รู้ตัว จนหลังจากนั้น ผมก็กลับขึ้นมาเก็บศพภรรยาของแก และสิ่งที่เจอครับ ผมได้เจอว่า ผมเห็นว่าภรรยาของแก ได้ใส่สร้อยเส้นนั้นอยู่ ซึ่งสร้อยเส้นนั้น ก็เป็นสร้อยทอง ที่ผมขโมยมาจากศพ แล้วก็เอามาให้พวกเขา เพื่อเป็นของขวัญวันแต่งงาน ผมไม่รู้เลยครับ ว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือไม่ แต่หลังจากนั้น ผมมีโอกาสได้คุยกับพี่หนูอีกครั้ง หลังจากที่โดนจับ และคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ เมื่อผมถามพี่หนูว่า แกเห็นภรรยาเป็นอย่างไร ที่บอกว่าไม่ใช่ภรรยาของตัวเอง จนทำให้แกยิง และสิ่งที่พี่หนูบอกมา มันก็ทำให้ผมขนลุกมาก เพราะรูปพรรณสันฐาน และหน้าตาที่พี่หนูบอก มันก็เหมือนกันทุกอย่าง เหมือนกับผู้หญิงคนนั้น คนที่อายุประมาณสามสิบต้นๆ เจ้าของสร้อยที่ตายอยู่ในรถ ที่ผมเอาสร้อยของเขามา ในท้ายที่สุด เขาอาจจะหวงของ ก็เลยตามมาเอาคืน จนทำให้เกิดเหตุ เกิดเรื่องร้ายๆขึ้น กับครอบครัวของพี่หนูแบบนั้น และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมด ที่ผมจะต้องจดจำ แบบไม่มีวันลืม